รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า กลับมาพบกันแล้วนะครับในรายการต้นกล้าอาเซียน รายการดีๆนะครับที่จะชวนน้องๆครับไปฟังเรื่องอึ้งทึ่งฮาของทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนนะครับด้วยคำถามชวนคิดสนุกสนุกว่าจริงหรือไม่ครับ จัดโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะครับพิธีกรคู่พี่ต้นนะครับก็คือพี่จอนั่นเอง <laughs> แม่ก่อนที่จะสั่งเรื่องจริงหรือไม่ของพี่ต้นนะครับน้องๆเชื่อหรือไม่ครับว่า ปลาเนี่ยนะจ๊ะเขามีหลายสายพันธุ์เลยนะจ๊ะ มีหลายประเทศด้วยนะจ๊ะปลาดางสายพันธุ์เนี่ยมีสี่หูเลย ปลาอะไรมีสี่หูครับ ปลาทูน่า ปลาทูน่าเนี่ยนะมีสี่หู เอ้า นี่สิต้องสองหน้าก็ต้องมีสี่หูสิ <laughs> แม่ ไม่มีสาระอะไรเลยนะ <laughs> เอาอีกแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีครับเอาว่าเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องจริงหรือไม่ของพี่ต้นดีกว่าครับโอ้ยสาระนี่แน่นเอียดจริงๆจริงหรือไม่ครับน้องๆครับที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเขามีต้นไม้ประจำชาตินะครับคือดอกพุดแก้วครับน้องคิดว่าเรื่องนี้ จริงหรือไม่ครับ <laughs> สไตล์ <laughs> ที่จอเคยว่ายน้ำไปแถวฟิลิปปินส์มาแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงแน่นอน มั่นใจเหรอครับ <laughs> มั่นใจก็ได้ <laughs> ทำไมเหมือนไม่มั่นใจเนี่ยอยากจะรู้คำตอบไหมอ่าอยากครับงั้นเดี๋ยวเราไปฝึกพูดภาษาจีนกันก่อนนะครับในช่วงจิ๊จ๊ะจ้อจีนกับครูพี่ป๊อปครับวันนี้นะครับเสนอเรื่องงานอดิเรกยามว่างอ้าวเสร็จแล้วนะครับไปพบกับพี่ปอมครับในช่วงของกระดาษพับรับอาเซียนครับวันนี้พับหัวไชเท้ากันเลยนะครับแล้วกลับมาช่วงหน้าเราจะมาฟังกันว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่ ไปชมกันเลยครับไปเลยจ้า
亲爱的观众朋友们，亲爱的同学们，亲爱的学生们，你们好！
老师你好。
哎，你好，สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนะฮะครูพี่ป๊อปได้อีกครั้งแล้วนะครับ กับช่วงจิ๊จ๊ะจ้อจีนกับครูพี่ป๊อป นักเรียนคนสวยนะครับสองคนอีกเหมือนเดิมนะครับ น้องเฟิร์นกับน้องแปนครับผม อ่าวันนี้นะครับหลังจากที่เราคุยเรื่องของการกินการดื่มอะไรมาแล้วนะฮะวันนี้นะครับเรามาดูกันบ้างนะครับว่าเวลาที่เราว่างๆเนี่ยนะครับเราจะทำอะไรกันดีนะครับนั่นก็คือเรื่องของงานอดิเรกยามว่างนี่เองครับท่านผู้ชมครับคำว่างานอดิเรกเนี่ยเราใช้คำว่าอะไรครับ
爱好
เก่งมากเลยนะฮะไอ้เฮานะครับไหนลองพูดดูสิครับไอ้เฮา
爱好
เออไอ้เฮาเนี่ยนะครับก็คืองานอดิเรกแล้วถ้ายามว่างเนี่ยนะครับบางคนเขาเรียกว่าเย่หยูไอ้เฮานะครับเย่หยูไอ้เฮา
业余爱好
นั่นหมายถึงโอ้โหคือว่างไม่มีอะไรทำนะครับทีนี้เวลาที่เรางานอดิเรกบางคนมันก็เป็นประโยชน์นะฮะ เราเราพวกเราคิดว่ามีประโยชน์ไหมสำหรับพวกเราแล้ว
มีค่ะ
มีใช่ไหมฮะโอเคหวังว่าจะมีนะ
มี
มี
โอเคทีนี้นะครับต้องถามก่อนว่านะคุณชอบทำอะไรนะทบทวนกันหน่อยสิคุณชอบทำอะไรคุณคือ
<laughs>
ชอบคือ
你
ทำคือ
喜欢做
อะไร
什
什么？
พูดติดกัน
你什เฮ้ย
你喜欢
你
你喜欢
喜欢做什么？
什么？
ถูกต้องครับ你喜欢做什么นะครับนั่นคือคุณชอบทำอะไรนี่เองนะครับทีนี้เนี่ยฮะเวลาเขาถามเราอย่างนี้นะครับก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะฮะให้เราเลือกใช่ไหม爱好爱好นะครับ分成很多种类นะถ้างั้นก็ลองเลือกมาสักอย่างแล้วกันนะครับเช่น
做什么？อะไร
ร้องเพลง
唱歌唱แปลว่าร้องนะครับ唱歌คือร้องเพลงนี่เองครับ
ร้อง ดูหนัง
看电影看แปลว่า
ด
ดูคูรับเตี้ยนหญิงนี่คือ
หนัง
ภาพยนตร์นะเตี้ยนหญิงเป็นภาพยนตร์นะฮะเพราะว่าเตี้ยนหญิงนี่ส่วนมากจะหมายถึงหนังใหญ่ นะฮะถ้าดูโทรทัศน์เราเรียกว่า看
电视
电视นี่เองนะครับต้องแบ่งให้ชัดเจนนะครับอันนี้ชอบ唱歌นี่ชอบ看电影นะมีอะไรอีกครับ
เต้นรำค่ะ
เต้นรำเราเรียกว่าเที่ยวหัวคำว่าเที่ยวนี่คือ
เที่ยว
แต่ง
กระโดดนะครับเที่ยวคือกระโดดครับนะฮะเรากระโดดธรรมดาเราก็เที่ยวแล้วนะฮะแต่ว่าพอเที่ยวหูนี่คือการการ
อ่ะ
dance นะครับการเต้นรำนะฮะต่อไปครับจากเที่ยวหูครับมีอะไรอีก
โอ้ ฟังเพลงค่ะ
ฟังเพลงครับเราใช้คำว่าทิ้งนะฮะทิ้งยินเย่
音乐
ทำไมผมถึงใช้คำว่ายินเย่แต่เมื่อกี้ช่างเนี่ยผมใช้ช่างเกอนั่นคือความแตกต่างกันนะครับระหว่างคำว่าเกอกับคำว่ายินเย่
音乐
นะยินเย่นั้นคือดนตรี นึกออกไหมฮะแต่คำว่าเกอนั้นคือเพลงไม่มีใครจะมาช่างยินเย่นะครับมีแต่ช่างเกอส่วนยินเย่นี่มันใหญ่กว่าเกอครับเข้าใจไหมฮะมันรวบรวมเกอไว้ข้างในเพราะนั้นทิ้งยินเย่นี่เราได้คำศัพท์ที่เป็น
เพลง
verb ไปหลายคำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เที่ยวกระโดดถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทิ้งฟัง
ฟัง
ช่างร้อง
ร้อง
อะไรอีกอะ
ขั้น
ขั้นดูแล้วชอบทำอะไรอีก
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำอีโยหยงนะครับว่ายน้ำโยหยงแล้วมีอะไรครับ
游泳，睡觉。
睡觉อ๋อ睡觉นี่ก็จัดว่าเป็นเยี่ยหยูไอฮาวสำหรับน้องแปนเหมือนกันนะครับเพราะนั้นนะฮะ睡觉นี่หมายถึงการนอนหลับนี่เองนะครับท่านผู้ชมครับใครนะฮะที่ชอบถือจะเอาการนอนหลับเป็นการเป็นงานอดิเรกชนิดหนึ่งก็ได้นะครับเป็นพวกเดียวกับน้องแปนไปนะฮะ睡觉แปลว่าการ
对，นอนนอนหลับเลยค่ะ นอนหลับ
นอนหลับนี่เองนะครับใครที่ชอบทำกิจกรรมเย่หยูไอฮาวงานอดิเรกแบบไหนนะครับก็เลือกกันไปใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่วงเวลาจิ๊จ๊ะจ้อจีนกับครูพี่ป๊อปก็หมดลงแล้วนะฮะแล้วพบกับผมครูพี่ป๊อปได้ใหม่นะครับพร้อมๆกับน้องเฟิร์นและน้องแปนสัปดาห์หน้าเวลาเดิมสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย再见。
再见。
再见。
สวัสดีครับ มาถึงแล้วนะครับ ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนที่หลายๆคนรอคอย วันนี้พี่ปอมได้เตรียมแบบพับหัวไชเท้ามาฝากน้องๆกันนะครับ เวลาเล่นทำครัวจะได้มีหัวไชเท้าเป็นวัตถุดิบทำอาหารนะครับ เราเริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็พับครึ่ง คราวนี้พับครึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมจากนั้นเปิดออกนะครับ ก็จะได้เส้นทแยงมุมหนึ่งเส้นนะครับตอนนี้ จากนั้นให้พับมุมด้านบนมุมด้านล่างนะครับ เข้าหากันกะประมาณให้มุมไปชนขอบขอบมาชนมุมก็คือมุมด้านล่างไปชนขอบด้านบน มุมด้านบนก็ลงมาชนขอบด้านล่างนะครับ กะประมาณเอา ตรงนี้ถ้าเบี้ยวไม่เป็นไรนะครับ ใช้วิธีกะประมาณเอานะครับ ถ้ากางออกมาปุ๊บ นี่ เราก็จะเห็นว่าเราได้ทำการแบ่งกระดาษออกเป็นสามส่วนนะครับสำหรับสามเหลี่ยมด้านบนนะครับ ให้เราพับขอบด้านบนนะครับ เข้ามาแนบเส้น ขอบก็จะมีสองขอบ มีขอบทางซ้าย มีขอบทางขวา เพราะฉะนั้นเราก็ทำทั้งสองด้านเลย เปิดออกอีกนะครับ จากนั้นรวบเข้าหากัน เกิดเป็นมุมแหลมๆตั้งขึ้น ตรงนี้เราก็สามารถจับนอนลงไปก็ได้นะครับ เอาละทำส่วนด้านบนเสร็จแล้วก็กลับมาทำส่วนด้านล่างนะครับ ด้วยวิธีการเดียวกันเลย พับนำขอบขึ้นไปแนบเส้นนะครับ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา เปิดกลางออกมา เห็นเป็นรอยกากบาท รวบตามรอยเข้ามานะครับ เอาละส่วนที่เห็นเป็นสีเขียวๆตรงนี้ก็จะกลายเป็น ใบ ของหัวไชเท้านั่นเองนะครับ จากนั้นให้เราพับครึ่ง แล้วก็พับส่วนใบเนี่ยเข้ามา ทับกันอีกนะครับ ตรงนี้น้องๆหลายๆคนอาจจะอยากทำให้ใบของหัวไชเท้าของเราเรียวเล็กลงนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โดยการพับเหลาให้เป็นใบผอมๆ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เพียงแต่พับ เก็บมุมต่างๆนะครับ เหลาให้หัวไชเท้าของเรามีความโค้งมนนี่นะฮะมุมต่างๆ ตรงนี้ดีไซน์ได้เองเลย แล้วเมื่อพลิกกลับมาด้านหลังก็จะพบว่าสำเร็จแล้วนะครับ หัวไชเท้าแสนอร่อยของเรา เอาล่ะครับ เวลาของช่วงกระดาษพับรับอาเซียนในสัปดาห์นี้ก็หมดลงแล้วนะครับ พบกับพี่ปอมได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้ยสนุกจริงๆเลยเนื้อเดินความบันเทิงเต็มร้อย <laughs> พูดอย่างนี้แสดงว่าอยากจะชมต่อว่าอย่างนั้นอีกใช่ไหมครับ <laughs> ใช่จ้ะอยากจะดูอีกอ่ะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปสนุกแล้วก็ได้สาระกันต่อนะครับในช่วงที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องการถ่ายภาพสนุกแบบมืออาชีพครับโดยครูสงคราม โพธิ์วิไลครับในช่วง หนึ่ง สอง สามเฮ้ยวันนี้นะครับเราจะไปเรียนเรื่องขาตั้งกล้องและฟิลเตอร์ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยจ้าไปเลยครับ <laughs> ไปดูขาตั้งกล้องกัน
พร้อมนะคะ หนึ่ง สอง สามแชะ
เอาละครับ สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้องมาเรียนรู้เครื่องไม้เครื่องมือในการถ่ายภาพเนี่ย ถ้าดูแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าโอ้โหมีอะไรที่น่าศึกษาหาความรู้เยอะแยะมากมาย ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ที่จะเริ่มเข้าสู่วงการถ่ายภาพ น้องยังเด็กอยู่ความคิดความอ่าน สุดยอดอยู่แล้วนะครับนะฮะอาจจะมีความ ก็เรียกว่าสร้างสรรค์ได้เยอะนะครับ วันนี้เราจะมาลองดูเครื่องมืออีก สักชิ้นสองชิ้นนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ได้ภาพที่ดีขึ้นนะครับ ตัวแรกเลยเราเรียกกันว่าขาตั้งกล้องนะครับ นะครับขาตั้งกล้องนี่โอ้โหถ้าหากว่าจะพูดเนี่ยมีความหลากหลายมากนะครับนะฮะมีอ่าขาตั้งกล้องที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่ครับตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆขาตั้งกล้องนะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ไม่ยากเลยครับเพียงแต่ เราไปถ่ายภาพที่ไหนเราก็เอา ขาตั้งใส่เข้าไปในช่องของกล้องแล้วก็หมุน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 นิดนึงเห็นไหม หมุนเข้าไปหมุนให้แน่นๆนะครับนะครับดูให้ดีซะก่อนนะครับเนี่ยเราก็หมุนเข้าไปปึ๊บ นะฮะอ่ะแน่นแล้วนะฮะสำหรับสำหรับน้องๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเนี่ยใช้ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยสบายนะครับมันมีตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วสามารถปรับตรงนี้นะครับหมุนโยกได้ด้วยใช่ไหมฮะแต่โยกไปทางไหนก็ได้เนี่ยปรับแล้วก็นะฮะอย่างนี้อ่าเห็นไหมทำได้สะดวกด้วยเห็นไหมนะฮะหรือ อยากจะกลับที่เดิมก็ทำได้นะครับนะฮะแล้วก็ขาตั้งตรงนี้จะพิเศษตรงไหนรู้ไหมฮะตรงที่เขาสามารถยืด นะฮะ ยืดให้สูงขึ้นได้อีกนิด นะครับเวลาถ่ายภาพหมู่ถ่ายกับคุณพ่อคุณแม่ถ่ายกับน้องๆถ่ายกับเพื่อนๆถ่ายกับครูบาอาจารย์อยากจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเราใส่กระเป๋าไปได้เลยนะครับนอกจากนั้นนะครับตัวนี้นี่พิเศษหน่อยครับ หุบขาตั้งกล้องเสร็จปลดปุ่มตัวนี้นะครับนี่ฮะ ปึ๊บเข้ามาอย่างนี้แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้น ดันตัวนี้ขึ้นดันตัวนี้ขึ้นสามารถกางลาบไปกับพื้นได้เลย เช่นถ่ายอะไรครับดอกไม้ที่ต้นเตี้ยๆนะครับหรือว่าถ่ายพวกใบไม้หรือถ่ายพวกเกสรถ่ายพวกแมลงอะไรพวกนี้เราสามารถที่จะใช้ขาตั้งกล้องตัวนี้ได้อย่างสบายเลยนะครับนะฮะนี่นะครับสะดวกส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขาตั้งกล้องที่ค่อนข้างจะพิเศษนะครับเขาสามารถ เก็บได้สะดวกสบายนะครับนะฮะนะฮะ ล็อกขาปรับขาได้นะครับนะฮะอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะ ได้สะดวกเหมือนกันนะครับตัวนี้สามารถยกได้ลดได้เห็นไหมฮะอันนี้คือความสามารถของขาตั้งกล้องที่มีใช้อยู่นะครับส่วนขาตั้งกล้องตัวใหญ่ตัวนี้ ค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงครับตัวนี้ราคาแพงมากนะครับ แต่น้องๆอย่าเพิ่งใช้ตัวนี้เลยนะครับเพราะอะไรนะฮะเพราะมันหนัก แล้วก็เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าพี่ๆเรามากกว่านะครับสำหรับน้องๆก็อยากแนะนำเนี้ยตัวเล็กๆแค่นี้พอแล้วนะครับนะฮะเอาคราวนี้ลองมาดูนะครับขาตั้งกล้องที่มีอยู่ทั่วไปลองดูในภาพกันดูนะครับ สังเกตนะครับขาตั้งกล้องที่เป็นลักษณะที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยสามารถรับ น้ำหนักกล้องอะไรได้เยอะนะครับเช่นตัวนี้ต้องใช้ขาตั้งกล้องใหญ่ๆหน่อยอ่ะนะครับเราเห็นในภาพนี้นะครับเนี่ยขาตั้งกล้องมีหลายรุ่นมากครับแต่ละรุ่นก็มีประโยชน์ที่แตกต่างกันไปนะฮะผมทำให้ดูนะครับในนี้ก็มีตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่นะครับนะฮะซึ่งราคาก็แตกต่างกันไปด้วยนะฮะเห็นไหม สามารถทำแบบนี้ได้นะฮะกลางราบแบบนี้ก็ได้ตัวใหญ่นะครับนะฮะ นะฮะหรือสามารถถ่ายก๊อปปี้ภาพก็ได้ ขาตั้งกล้องเดียวสามารถทำงานได้หลายอย่างมากนะกลางราบลงไปอย่างนี้ก็ได้นะฮะนะฮะเห็นไหมภาพนี้ผมอยากจะใช้ ช่องรับแสงแคบมากเลยครับ พอช่องรับแสงแคบมากเนี่ยความเร็วชัตเตอร์ต่ำถ้าถ่ายภาพนี้มารับรองภาพไหวแน่นอนผมจำเป็นต้องใช้ขาตั้งครับนะครับตั้งขาตั้งเอาไว้ความเร็วชัตเตอร์ก็อยู่ในระยะที่คนเดินแล้วไม่ไหวก็กดชัตเตอร์ได้เลยนะครับนะฮะอย่างภาพนี้เห็นไหมผมใช้ขาตั้งตัวเล็กอย่างเงี้ยครับ ตั้งลงกับพื้นเลยครับก็เห็นมีดอกลีลาวดีมีสนามหญ้ามีบ้านนะฮะนะฮะเราก็เห็นเป็นความงามในมุมต่ำๆอย่างนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับนะฮะอีกตัวนึงก็คือฟิลเตอร์ครับซึ่งสามารถใส่ไปที่หน้าเลนส์ครับตัวนี้สามารถที่จะกันฝุ่นกันน้ำกันสิ่งต่างๆที่มากระเด็นโดนนะครับทำให้ รักษาเลนส์ของเราให้สะอาดได้อย่างแน่นอนฟิลเตอร์มีเยอะครับให้เลือกใช้นะฮะรูปร่างก็เป็นแบบนี้นะครับมีฟิลเตอร์แผ่น แผ่นๆแบบนี้ก็ได้นะฮะฟิลเตอร์เป็นลักษณะของเอ่อเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะเลือกใช้เพราะนั้นเลนส์ทุกตัวควรมีฟิลเตอร์อยู่นะครับและนอกจากนั้นก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถทำให้เป็น create งานต่างๆออกมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับเปลี่ยนสีสันตรงนู้นตรงนี้ได้ ครับน้องๆครับ พอเราดู งาน create แบบนี้แล้วอยากจะเป็นนักถ่ายภาพขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนเลยครับนะครับรับรองได้ว่าสักวันหนึ่งผมจะเห็น ทุกท่านได้รางวัลจากการที่ถ่ายภาพสวยแล้วส่งเข้ามาในรายการของเรานะครับเราจะได้แข่งขันประชันกันแล้วจะได้ภาพสวยๆครับวันนี้คงต้องลาน้องๆไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับวันนี้ สงครามโพวิไลไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่ต้นตกลงเนี่ยที่ประเทศฟิลิปปินส์นะจ๊ะนี่ต้นไม้ประจำชาติคือดอกพุดแก้วเนี่ยเรื่องนี้จริงหรือไม่จ๊ะโอ้ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่อง จริงครับเย้ ถูกจนได้อีกแล้ว ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับมีต้นไม้ประจำชาตินะครับก็คือดอกพุดแก้วครับ ดอกนะครับก็จะมีสีขาวกลีบดอกเป็นรูปดาวนะครับส่งกลิ่นหอมกลางคืนนะครับแสดงถึงความเรียบง่ายและความถ่อมตัวครับโอ้ ดอกไม้ น่าสนใจจังสวยด้วยเนาะกลิ่นหอมด้วยสิโอ้ยในอาเซียนเราเนี่ยในธรรมดาเลยนะมีต้นไม้แล้วก็มีดอกไม้นี่ถ้ากินได้เยอะแยะโอ้ยรักษาโรคด้วยโอ้ยดีจริงๆเลยวันนี้นะครับพี่ต้นก็มีของมาแจกเหมือนเดิมครับน้องๆคนไหนนะครับที่รอคอยในช่วงนี้นะครับพี่ต้นก็มีหนังสือมาแจกนั่นก็คือหนังสือเล่มนี้นั่นเองติ้ง นี่ครับ เรื่องถ้วยฟูขี้อิจฉานะครับเป็นนิทานสร้างนิสัยดีสอนหนูให้รู้จักคุณค่าของตนเองนะครับต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์นามีบุ๊กนะครับที่มอบหนังสือให้กับเรานะครับ กติกาการร่วมสนุกนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมครับนั่นก็คือพับกระดาษเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับเสร็จแล้วครับถ่ายรูปส่งมานะครับน้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกอย่าลืมนะครับมาร่วมสนุกกันได้ที่นี่ครับ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี อาเซียน นะครับแหมน้องๆที่อยากจะร่วมสนุกก็ส่งกันมาด้วยนะครับแต่ว่าน้องๆคนไหนที่อยากจะได้ของรางวัลเป็นอุปกรณ์กล้องแล้วแล้วก็พี่ต้นมีมาแจกเหมือนเดิมครับนั่นก็คือของชิ้นนี้นั่นเองติ้ง นี่เลยครับเป็นขาตั้งกล้อง แมนฟอโต้ นะครับต้องขอขอบคุณบริษัท Advanced Photo System จำกัดนะครับเป็นผู้แทนจำหน่ายขาตั้งกล้อง แมนฟอโต้ นะครับที่มอบให้กับเรานะครับขอบคุณมากนะครับ กติกาการร่วมสนุกนะครับในการถ่ายภาพนะครับก็ให้น้องๆนะครับร่วมสนุกง่ายๆครับในหัวข้อภาพถ่ายเล่าเรื่องนะครับให้ตั้งชื่อภาพพร้อมให้ใครก็ได้นะครับถ่ายภาพน้องที่กำลังถ่ายภาพนั้นนะครับแล้วก็ส่งมาทาง Facebook ของเรานี้นะครับน้องๆคนไหนได้ของรางวัลไปก็โหก็น่าดีใจด้วยนะครับแต่ถ้าน้องๆคนไหนส่งรูปมาแล้วมีคนกดไลค์สูงสุด <laughs> ที่เราเรียกว่า Popular Vote แล้วก็เราจะมีของรางวัลมอบให้ด้วยนะครับเป็นของรางวัลชิ้นนี้นั่นเองครับติ้ง อ่า น่าใช้มากเลยนะครับยังไม่พอครับเรายังมอบให้กับน้องๆอีกหนึ่งชิ้นครับนั่นก็คือชิ้นนี้ครับ ติ้ง นี่เลยครับ เป็นขาตั้งกล้องขนาดจิ๋วนะครับแม่น่ารักน่าใช้มากเลยนะครับน้องๆคนไหนที่อยากร่วมสนุกก็มาร่วมสนุกได้นะครับ และนอกจากนั้นครับน้องๆคนไหนนะครับที่มาร่วมสนุกกับเราแล้วพลาดรางวัลไปอย่าเพิ่งเสียใจนะครับเพราะว่าเรามีของรางวัลปลอบใจให้นะครับนั่นก็คือของรางวัลชิ้นนี้นั่นเองติ้ง อ้าวเป็นเสื้อยืดสุดสวยเลยนะครับเอาไปใส่กันให้สบายใจเลยนะครับแม่ต้องขอขอบคุณบริษัทฟูจิฟิล์มประเทศไทยจำกัดครับที่มอบเสื้อมาให้เรานะครับขอบคุณมากๆนะครับ กติกาการร่วมสนุกทั้งหมดนะครับอย่างที่พี่ต้นพูดประจำนะครับนั่นก็คือน้องๆที่จะร่วมสนุกต้องอายุไม่เกินสิบสี่ปีนะครับแหมจะได้เอาไปใช้กันนะครับอ่ะน้องๆคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกกันนะครับมาติชมรายการหรือมากดไลค์กดแชร์กันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี อาเซียน นะครับแล้วก็น้องๆคนไหนที่อยากจะมาร่วมสนุกก็รีบส่งกันมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้ากับรายการต้นกล้าอาเซียนวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวอย่างตอนต่อไป เรายังอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์เหมือนเดิมนะจ๊ะจะไปฝึกพูดภาษาจีนกับครูที่ต๊อด ที่แตนและที่เซินในช่วงจิ๊จ๊ะจ้อจีนกับครูที่ต๊อด เรื่องเสื้อผ้าตัวเก่ง <laughs> และช่วงกระดาษทัดรักอาเซียนนะจ๊ะเราจะได้เจอกันที่ตอนเฮ้ยข่าวหน้าละจะมาสอนพับแน่นอนกันโอ้ยน่ากลัวจริงๆเฮ้ยแล้วก็ใครที่สนใจด้านการถ่ายทาสนะจ๊ะเราจะไปเรียนรู้การถ่ายทาสแบบมืออาชีพกับคุณครูสงคราม โพธิ์วิไลช่วงหนึ่ง สองสั้นให้เป็นเรื่ององค์ประกอบธาตุโอ้ยจะถ่ายสวยไม่สวยต้องมาดูกันนะจ๊ะ <laughs>